ตอนที่ได้เห็นบทเรื่องเนี้ยค่ะ มันคือตัวละครนะคะเขามีโรคมีภาวะที่เกี่ยวข้องกับเอ่ออาการทางทางจิตใจอะค่ะ แล้วก็โดนัทไม่ได้อยากแบบเล่นไปโดยที่จินตนาการเอาว่า ตัวละครเนี้ยมันเป็นยังไง ก็เลยคิดว่าเออไปเจอไปเจอจิตแพทย์ดีกว่า ช่วงแรกก็เป็นการไปปรึกษาเรื่องตัวละครนี้แหละ แต่พอเจอไปเจอมาก็เริ่มปรึกษาเรื่องตัวเอง
กลายเป็นรักษาไปแล้ว
จริงต้องบอกว่าการที่เราไปเจอต้อง psychologist อะค่ะ คือนักจิตบำบัดเนี่ยโดนัทมองว่ามันไม่ใช่เป็นการที่แบบเราจะต้องป่วยหรือว่าไม่สบายนะคะโดนัทอะมักจะได้เล่นบทที่มันมีความซับซ้อนทางอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นตัวละครตัวนั้น โดยที่เรายังสุขภาพดีอยู่อะพอเรายิ่งแบบ อายุมากขึ้นอย่างเงี้ยมันมันส่งผลเหมือนกันนะว่าเวลาที่ต้องเล่นเป็นคนไม่ดีเยอะๆแล้วก็พบว่าจริงๆแล้วมันเป็นทางออกที่ดีมากๆ คือตอนที่ถ่ายอะค่ะโดนัทแบบ สามารถเข้าใจตัวละครได้โดยที่แบบ ไม่ต้องจินตนาการหรือไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไป ข้องเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ